การรุกล้ำของอุตสาหกรรมข้าวโพดที่เข้ามาเนี่ยนะครับสำหรับ ชาวบ้านเนี่ยมีผลและกระทบต่อชีวิตมากครับเราจำเป็นจะต้องมีวิถีชีวิตและประกอบอาชีพที่เป็นประโยชน์และเป็นมิตรต่อธรรมชาติที่ทั้งมนุษย์และก็ธรรมชาติเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนคู่คู่กันทีนี้พอข้าวโพดเข้ามาเนี่ยได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดนี้คือต้องค้าขายต้องกู้ยืมต้องทำยังไงก็ได้ให้ได้ เงินทองขึ้นมา ผมชื่อ นายพฤโอโดชาวครับอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านปากคาใน ตำบลเสมิงใต้อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่เป็นเกษตรกร ปลูกข้าวให้พอกินแต่ละปีแล้วก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงในป่าแล้วก็หาเก็บพืชผักในป่ามากินบ้าง วิถีชีวิตของเรานั้น จะมีสำนึกและก็อยู่กับธรรมชาติแล้วก็เคารพธรรมชาติใช้พลังงานให้น้อยที่สุดพอประทังชีวิตได้จิตวิญญาณหรือความคิดของชาวบ้านก็นับถือ ธรรมชาติมีหมดความคิดอยู่ว่าเราอยู่รอดเพราะว่าธรรมชาติที่เลี้ยงเรามา เดิมทีชาวบ้านเราก็ปลูกข้าวโพดกินตามฤดูกาลนะครับกินแทนข้าวบ้างแต่ต่อมาเนี่ยเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าข้าวโพดมีการซื้อ มันจะเป็นฝักสีส้ม ชาวบ้านก็ทดลองเอามาปลูกดู สองสาม ปีราคาอยู่ที่สามบาทสองบาทครึ่งต่อจากนั้น สองสาม ปีก็มีข้าวโพดมามาใหม่อีกนะครับมีราคาประมาณห้าบาทบางปีก็เจ็ดบาทแต่ปีนี้มีตั้งแต่หกบาทไปชุด เจ็ดแปด บาทถ้าแห้งดีก็ถือสิบบาท การปลูกข้าวโพดก็มามาเบียดพื้นที่ปลูกพืชเกษตรหมุนเวียนแบบดั้งเดิมด้วยครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าข้าวโพดน่าจะมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ข้าวไร่หมุนเวียนนี้น่าจะลดลงข้าวโพดเนี่ยมันสามารถขยายได้เรื่อยๆเพราะว่ามันมีทุน หลายรูปแบบสนับสนุนตั้งแต่ยาฆ่าหญ้าตั้งแต่ทุนปุ๋ยทุนเนี่ยหมายถึงไม่ใช่การไปกู้ยืมอย่างเดียวนะครับมันมีแหล่งรับซื้อแน่นอน แล้วก็มีรถมาขนแน่นอนมีเครื่องเทคโนโลยีที่จะมารองรับการปลูกพืชอย่างนี้ได้ คือเหมือนกับว่าข้าวโพดเนี่ยออกแบบตัวเอง สมมติว่ามีฟุตบอลก็ต้องมีรองเท้ามีรองเท้าก็มีกรรมการมีนกหวีดมีเสื้อมีโค้ชมีการตลาดมีการโฆษณาพร้อมดังนั้นเนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ ชาวบ้านเนี่ย พึ่งพาการปลูกพืชขาย หรือการเลี้ยงสัตว์ขายหรือการทำอะไรเพื่อขายอย่าไปจีไปจางไปเพื่ออุตสาหกรรมทำให้ชาวบ้านเนี่ย ไม่สามารถที่จะอยู่กับพึ่งพาตัวเองได้ชีวิตที่อยู่กับพลังงานธรรมชาติที่สมดุลเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เพราะถูกบีบจากหลายอย่างเท่าที่ไปถามมาเนี่ยยิ่งปลูกดินมันจะยิ่งเสื่อมแล้วก็ ต้นทุนมันจะสูงขึ้นนะครับดังนั้นต่อไปเนี่ยทางเลือกของเราที่จะพึ่งตัวเองจะอยู่กับป่า จะอยู่เองไม่ได้ต่อไปเพราะว่ามันมาล็อกเอื้อให้กับชาวบ้านมุ่งชีวิตไปสู่แรงงานให้กับภาคในทุนและอุตสาหกรรม ผมมองว่าอุตสาหกรรมอาจไม่มีมิติ ของความเข้าใจธรรมชาติและก็น้ำใจที่ธรรมชาติมอบให้เขาและมีการกอบโกยอย่างเดียวเนี่ยมันทำลายอยู่แล้วผมคิดว่าอุตสาหกรรมที่มาทำลายไม่ใช่อุตสาหกรรมเดี่ยวๆอุตสาหกรรมเนี่ย ไปใช้อำนาจรัฐปกติเอื้อให้เขาด้วย ครับในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยใช้อำนาจรัฐมาปกป้องจิตวิญญาณไม่ได้อันนี้ผมคิดว่ารัฐ หรือคนในเมืองหรือว่าภาคสังคมใหญ่อะ ยังไม่ยอม ให้ชาติพันธุ์หรือว่าชาวบ้านเราอะใช้เครื่องมือจากอำนาจเหล่านี้มาปกป้องตัวเอง ผมคิดว่าเกี่ยวข้องกันหลายฝ่ายนะครับ ตั้งแต่ภาครัฐ ที่สามารถกำหนดได้ว่าจะให้ข้าวโพดหรือไม่ให้ข้าวโพด ส่วนบริษัทเนี่ยจะมาส่งเสริมหรือไม่มาส่งเสริมส่วนชาวบ้านจะรับรู้หรือไม่ ส่วนภาคประชาสังคมอ่ะควรจะส่งเสียยุติให้ข้าภาครัฐหรือในทุนหรือชาวบ้านรู้จักเท่าทานพืชที่จะทำลาย ธรรมชาติหรือจะเป็นพืชที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนเกินไปยังไงและใครบ้างที่จะกระตุ้นผลประโยชน์นี้หลายฝ่ายต้องช่วยกันมาช่วยกันตรวจสอบดูแลให้มันเกิด ความเป็นธรรม และก็ยั่งยืนทุกฝ่ายทั้งธรรมชาติทั้งคนแล้วก็ทั้งรัฐบาลหรือว่าทั้งในทุนซึ่งทุกฝ่ายก็ต้องร่วมกันหาทางแก้ในเรื่องนี้